หนุ่มไดมอนด์ฟู้ดพ่ายโคราชจับมือเข้ารอบรอง volleyball ไทยลีกหนุ่มโคราชตบเอาชนะไดมอนด์ฟู้ดไป สามถึงศูนย์ เซตหนุ่มโคราชเก็บชัยทั้งสามนัดมีเก้าแต้มจบอันดับหนึ่งของรอบไฟนอลโฟร์เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่หนึ่งส่วนหนุ่มไดมอนด์ฟู้ดจบอันดับสองการแข่งขัน volleyball อาชีพรายการ volleyball ไทยแลนด์ลีกรอบไฟนอลโฟร์หรือรอบสี่ทีมสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยิม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครนครปฐมประเภททีมหญิงสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคที่เก็บชัยมาสองนัดนำโดยปลื้มจิตถินขาว วริศราศรีทาเลิศ กุลภาเปี่ยมพงสาร กนกพรแสงทอง กัญญารัตน์ขุนเมือง และกติกาแก้วพินพบแฮนอินแฮนรีสอร์ทราชมงคลธัญบุรีวีซีที่นำมาโดยนันพัฒน์มูลจคำ สุทัตตาเชื้อวุหลิม นารีรัตน์บุตรเครือ กัลยกรลังบุปผา และอัมพรย่าผา ผลปรากฏว่าเป็นฝ่ายสาวสุพรีมที่ฟอร์มยังแรงไม่ตกเอชนะไป สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สาวสุพรีมเก็บชัยนัดที่สามคว้าอีกสามแต้มรวมเป็นเป็นเก้าแต้มจบเป็นอันดับหนึ่งผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่หนึ่งต่อไปส่วนแฮนอินแฮนรีสอร์ทแพ้สามนัดไม่มีแต้มอยู่ที่สี่ด้านทีมชายนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ที่ยังไม่แพ้ใครและเก็บชัยมาแล้วสองนัดในรอบไฟนอลโฟนำมาโดยวันชัยทัพวิเศษ กฤษดานินสวัย ธนภัทรเจริญสุข หันกั้นทามิราหัวเสาจากมองโกเลียและอาซิตเบกคุชครบมิดเดิลบล็อกจากอุซเบกิสถานเจอกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครที่นำโดยอนุชิตภักดีแก้ว อัดดุลลาชัมหัวเสาชาวตุรกี นิซาจูฟิกาเซตเตอร์จากอินโดนีเซีย เฟเดริโกเปเรราบีหลังจากอาร์เจนตินาผลปรากฏว่าหนุ่มโคราชฟอร์มยังยอดเยี่ยมตบเอาชนะไป สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด หนุ่มโคราชเก็บชัยทั้งสามนัดมีเก้าแต้มจบอันดับหนึ่งของรอบไฟนอลโฟร์เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่หนึ่งส่วนหนุ่มไดมอนด์ฟู้ดชนะหนึ่งแพ้สองมีสี่แต้มจบอันดับสองขณะที่อันดับสามเป็นของพิษณุโลกวีซีมีสามแต้มและอันดับสี่ประเสริฐนิกรุดกุลมีสองแต้มสำหรับรอบรองชนะเลิศจะไปแข่งขันที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคกรุงเทพมหานครวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนรอบชิงอันดับสามแข่งขันวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรอบชิงชนะเลิศวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด